สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาป่นปลาเนาะจ้ะป่นปลาแบบย่างก่อนเนาะจ้ะเนาะขั้นตอนแรกเราก็ล้างผักใส่เกลือลงไปนำเนาะจ้ะเนาะเพื่อให้มันมีความสดผักสิได้เขียวๆเนาะพี่น้องเนาะเอาล้างพี่น้องล้าง หลังจากนั้นเนาะจ้ะเนาะเราก็มาต้มน้ำต้มน้ำให้เดือดๆแล้วเอาเกลือใส่แล้วพี่น้อง ให้มันเขียวเนาะจ้ะเนาะเอากะหล่ำลงไปจ้า แครอท เห็ดจ้า เอาต่อไปพี่น้อง ต่อไปหลังจากหั่นเนาะจ้ะเนาะ หลังจากหั่นเราก็เอาอันหน่อไม้ฝรั่งลงไปพี่น้องอ่าผักกาดซ้อม ผักกาดซ้อมนี่ข้อยก็ปลูกอยู่เด้อพี่น้องข้อยได้อันในมันมาจากเพื่อนสาวข้อยเพิ่นเก็บไว้ เห็นบ่พี่น้องลวกลวกลวกลงไปคันใส่เกลือน่ะผักก็สิเป็นสีเขียวเด้อจ้ะเด้อ ผักมันสิเป็นสีเขียวเฮ็ดให้ผักเป็นเป็นตาน่ารับประทานเนาะจ้ะเนาะ เอาหลังจากนั้นลวกลวกลวกถ่าในหม้อไปสักพักหนึ่งเราก็ค้างหม้อข้าวไปนำพี่น้องถ่าให้ปลามันสุกเนาะจ้ะเนาะ อ้าวหลังจากปลาสุกแล้วพี่น้องอุ้ยเหลืองอุยหุยพี่น้องอ่ะบัดนี้หอม บักพริกได้อบัดนี้เราสิไปคั่วบัดนี้ มีหอมมีบักพริก บักพริกหลอลงไปนำอ่ะบักพริกจินดา มีกระเทียมนำได้อาใส่กระเทียมข่อยเนาะ เขาว่าข่อยใส่กระเทียมหลายหัวอยู่ อันนี้หัวหนึ่งใส่หนอ ใส่อีกหนออ้าวนี่นี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่นทั้งใต้อีกข่อยใส่หัวหนึ่งหัวแบบใหญ่ๆหลายยิ้มอยู่เด้พี่น้องมันหังบ่ค่อยเห็น เอาหลังจากนั้นคั่วเสร็จเรียบร้อยอู้ไวปานจรวดพี่น้อง คั่วนี่เรียบร้อยหอมหุยหุย ก็สิเอามาตำได้บัดนี้นะ ตำลงไปเนาะผู้ใดมักละเอียดก็ตำเหิงๆแหน่จักหน่อยตำละเอียดเนาะจ้ะแต่ว่าข่อยนี่ มักมักแบบว่า ให้มันบ่ละเอียดปานใดเนาะพี่น้องมันจั่งหอมเนาะจ้ะเนาะ ตำตำไปเรื่อยๆจะตำไปเรื่อยๆอ้าว เอาเสร็จแล้วบัดนี้เราก็มา มาอันใจปลาออกเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเอาก้างมันใส่เด้อพี่น้องเด้อเอาแต่เนื้อมันเด้อจ้ะเด้อเอาซิมก่อนโอ้ยแซ่บแซ่บ เอาเนื้อแต่ขาเอาทั้งหางมันทั้งขาว่าซั่นปลายังมีขา <laughs> ปลานิลนี่ กั้งสิบ่ค่อยหลายจ้ะเพราะว่าส่วนมากมันสิเป็นกั้งใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามันสิเป็นมันสิมีกั้งอยู่ในในท้องมันน่ะพี่น้องท้องมันเนาะจ้ะเนาะกั้งยาวๆมันสิเอาออกง่ายมันสิบ่มีกั้งน้อยๆคือปลาขาวเด้พี่น้อง แล้วก็มันสิมีกั้งเทิงๆมันน่ะเทิงๆขีบเทิงๆหลังมันเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิเป็นยาวๆใหญ่ๆดอกก้างน่ะ มันสิบ่มีอันลอกแอ๊กแลกน้อยๆน้อยๆตอกบอกแตกแบกคือพวกปลาขาวจั่งซี้นะพี่น้องปลาขาวแบบนั้นมันต้องมันต้องทอดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่นั่นก้างเห็นบ่มันสิอยู่เทิงๆมันเอาออกง่ายจากปลาพวกนี้ ผู้ใดมักกันป่นใส่น้ำปลาแดกก็แซ่บคือกันเด้พี่น้อง ย่างจั่งซี้ตำตำตำเนาะจ้ะ ย่างแห้งๆตำคือปลาแห้งน่ะจ้ะก็แซ่บ บรรยากาศคือให้คิดคิดฮอดบ้านแรงพี่น้อง อ้าวบาดนี้หลังจากเราใจเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เอาลงมาในครกตำเด้บาดนี้พู้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเดะโตหนึ่งพี่น้อง ได้ถ้วยแบบใหญ่ข้อยคิดว่านี่น่ะ เอาตำบัดนี้ ตำจ้ะตำป๊าดติโถ่ พู้นเนื้อขาวอุยรวยเลยเห็นบ่พู้น เอ้าตำขนาดปอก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 ล่ะ ตำจ้ะ ตำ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 ไปอีกเนาะจ้ะเนาะ เนื้อขาวอวยหวยหอม หอมหัวหอม หอมกระเทียม หอมบักพริกขั่วพี่น้อง คันแม่นดังไฟเนาะ บักใส่บักเป็นบักพริกจีน่ะพี่น้อง โอ้ยแฮ่งสิหอมกว่านี้เด้อจ้ะเด้อพู้นน่ะหอมหัวแดงแดงปลายลาย อ่าบาดนี้ เสร็จแล้วเด้บาดนี้ตำแล้วได้ที่แล้วเราก็มาปรุงพี่น้องเอาใส่น้ำปลาบาดนี้ ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะจักหน่อยอู้จักหน่อยจนเบิดขวด บีบบักนาวใส่แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเพื่อความหอมพี่น้อง อืมบักนาวก็น้ำหลายหลายใส่เพียงเดียวก็พอจ้ะเดี๋ยวมันสิส้มเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ใส่ผงนัวมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะเนาะ เอาบัดนี้ใส่น้ำปลาแดกอื้ออย่าใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็ม ลืมไปว่าใส่น้ำปลาแบบหลายแล้วเอาตำยั่วให้มันเข้ากันบัดนี้พี่น้อง ตำตำตำบัดนี้อื้อ ตำที่แรกตั้งกล้องไว้มันสะเทือนพี่น้องอะข้อยเลยมาตั้งกล้องอะยั่วๆจักหน่อยบัดนี้เอ้า เอ้าโอ้ยเข้ากันคักเข้ากันแน่พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ อ่ะบัดนี้เราสิมาซิมเด้อพี่น้องซิมซิมจ้ะซิม ซิมอะซิมให้เบิ่งพี่น้องแซ่บบ่งวบ เอ้ยสุดยอดเพิ่นว่า แซ่บอืมได้ที่ได้ที่เนี่ยตักใส่ถ้วยตักใส่ถ้วย น่า ตักใส่ถ้วยเด้บาดนี้อู้ยเบิ่งแหน่ มันก็เข้ากันเด้พี่น้องพู้นน่ะ เป็นตาแซ่บพี่น้อง เป็นตาแซ่บ บัดนี้ก็โรยหอมป้อมกับหอมบัวโปกหน้าพี่น้องบาดนี้พู้นน่ะ หอมอวยหวยมาเด้อมากินข้าวบัดนี้พี่น้อง ผักเต็มถ้วย ข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อจ้ามาเด้อ